นี่คือปกติครับโกดลงไปโกดแล้วปล่อยเกิดจไหนถ้าออกไม่มากก็ปิดก๊อสธรรมาดาถ้าออกมากก็คือปิดก๊อดแล้วก็ตัดชนะนเรียกว่าแต่ว่าหรือถ้างสนามอ่ะไม่ได้ใจว่ามีหรือเปล่ามาจะมีไส้กัน นีาอ่่งเาใจจรตรงใจโอ้นอฟังู่ใช้20ทีนอนสนมุดกันเนาะอยู่ สอนเข้าไปไม่ต้องยุ่งเอาเหมือนเดิมอ่ะเออเซฟซียังไงนี่เอามปล่อยปล่อยปล่อยหลังแบบนี้นะเออเออปิดบ้าจะไปนี่เขาได้ยินความด้วยนะอ่ไรตาโอเคมาเมื่อไรต่อลูกว้าปล่อยูปกรุ้มกคน้วบนนี้ว้ารอบได้ฉันไม่ให้ลากลับบ้านแล้วกลับมาลืมบวก ให้ตอย่างน่เ่อสมุกเป็น3ามสบต่อสองหรอิบห้ต่อ2อย่าัต่อองครใครบอกให้เรียกหาข้อ High Quality c r มา High Quality c r อะไรก็ทะดัดวัตทีขอช่วยที่หานสองนะอาไรอีกเอออย่าให้ช่วยต่อเอไรอีอะไรอีกไปทางไหนด้วยเนี่ย 好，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 好。 เดี๋ยวน,นี้ก็จะมีบูลนิธิที่เขามีการขนย้ายผู้ป่วยผู้ที่กินได้เงินนะเพราะเวลาที่ติดตัวพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์หรือไม่ใช่การแพทย์ก็ดีมันเป็นการเพิ่มทักษะมันเป็นการเพิ่มค่าตัวของเราั้าต่ำที่เขาทดลองเดีะยวนี้ไม่ใช่ค่าแรงสําหดิการถึงใหค่าแรงค่าต่ำรับประเทศคาถ้าพวกเรามีสกิล